ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้คำขวัญ มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา ที่สนามหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองกาญจนบุรี อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายวสันต์ ภูสิทธิ์กาญจนา นายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน และนายโอภาส ต้นทอง ศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรีอ่านสารวันเด็กของนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน เด็กเยาวชน และผู้ปกครองเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้นำเคารพธงชาติ ชมการแสดงของนักเรียน และยังได้จับรางวัลให้กับเด็กผู้โชคดีที่อยู่ในงาน พร้อมรับฟังคำกล่าวขอบคุณจากตัวแทนนักเรียนในสังกัดเทศบาล ทั้งภาษาไทยและอังกฤษจีนญี่ปุ่นพม่าสเปนอีกด้วย จังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี เทศบาลเมืองกาญจนบุรีจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคำขวัญในปีนี้คือมองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยตระหนักในความสำคัญ และยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีความภาคภูมิใจในขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาติไทย ตระหนักในบทบาทและหน้าที่ของตนเอง ส่งเสริมให้มีคุณธรรมจริยธรรมมีระเบียบวินัย รักความสามัคคีมีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมและประเทศชาติ อีกทั้งยังเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลในการจัดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ การฝึกทักษะและกิจกรรมที่สอดแทรกไปด้วยการให้ความรู้ มุ่งหวังให้เด็กและเยาวชน ได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ การปลูกฝังให้เด็กเป็นทรัพยากรที่มีความพร้อม ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ภายในงานมีกิจกรรมของส่วนราชการ หน่วยงานและภาคเอกชน การจัดกิจกรรมและจัดแสดงนิทรรศการของโรงเรียน ซุ้มอาหารและเครื่องดื่มสำหรับแจกให้เด็ก และเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นกิจกรรมการละเล่นและการแสดงเวทีกลาง ทั้งการมอบของขวัญเกมตอบปัญหาชิงรางวัล การแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ การแสดงสุนัขตำรวจ การแสดงโชว์ม้า และกิจกรรมนันทนาการเล่นเกมแจกของรางวัลมากมาย
ช้าๆไม่ต้องรีบลูก ของรางวัลของเราเหลือน้อยแล้วใครอยากเล่นเข้าแถวมาเลย
แล้วก็รองวิสากรทรัพย์สิรินะครับรองผู้